ค่ะก็พาชมต่อเนื่องนะคะ ค่ะคุณสามีก็อยู่ที่กระท่อมน้อยแล้วค่ะ คุณสามีกำลังดื่มกาแฟอยู่ค่ะ พาไปสวัสดีคุณฝรั่งหน่อยสิคะ คุณสามีบองชื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เลย
<laughs> ทำงานเสร็จแล้วเหรอคะ
ยังครับ
อ๋อยังดูสิคะเปียกหมดเลย full of sweat ใช่ไหม
ใช่
เหงื่อเต็มไปหมดเลย ย้อนแสงนะคะอาจจะไม่ค่อยถนัดเอ้โทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ย
โทรศัพท์เป็นอะไร
ใช่ค่ะมืดตื้อ I don't know ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็ shelf กาแฟนี่ค่ะ shelf กาแฟอยู่นี่ค่ะ โอเคคุณเชียนทำอะไรอยู่เอ่ย คุณเชียนตัดหญ้าเอาหายไปไหนแล้ว นี่ค่ะเรามีทีมตัดหญ้าค่ะหญ้ายาวมากเลย โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูอู้กล้วยเราสุกแล้วเหรอเนี่ย อู้ดาริงกล้วยสุกแล้ว ว้าว yesterday สีเขียว วันนี้สุกแก่จัด <laughs> สุดยอดค่ะ นี่ค่ะสระน้ำเรานี่ค่ะหญ้าเรายาวอย่างนี้เลยค่ะ คุณเชียนกำลังจะตัดให้เรา คนตัดหายไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคค่ะเดี๋ยวให้ชมใหม่นะคะขอบคุณค่ะ วันนี้วันที่24เดือน มิถุนายน2565ค่ะ ให้น้องมาไถ ที่ให้เราแล้วค่ะเราจะหว่านข้าว นี่ค่ะ อุ๊ย คุณสามีมาแล้วตาเอ๋ สวัสดีค่ะ ตาเอ๋ หนูนกดูนก นี่ค่ะ
ได้หนูไหม
เดี๋ยวเราก็ จะหว่านข้าวค่ะโอเค นี่ค่ะน้องไถเสร็จแล้วค่ะเหลือนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวจะหว่านข้าวแล้วค่ะ โอเค ค่ะ ที่นาแปลงน้อยค่ะ โอเคเยี่ยม แล้ว นี่ค่ะ โอ้นก โอเค คุณสามี ส่วนบิด มีเพื่อนเยอะค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน 2565 นะคะ นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักก็ ทำ ปูกระเบื้องรอบขอบบ้านเสร็จแล้วค่ะช่างกำลังเก็บงานอยู่ นี่ค่ะน้องๆกำลัง เก็บงานแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะกระเบื้องลายสวยมากเลย นี่น้องนนท์กำลังตัดเพื่อที่จะทำขอบตรงนี้ค่ะ จะได้สวย รถแทรกเตอร์ไถที่ให้น้องสาวหว่านข้าวค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่มีอีกหนึ่งทีมค่ะตัดหญ้า ค่ะให้คุณเชียนตัด รอบขอบสระให้เรา นี่ค่ะ คุณเชียน ต้นอ้อยด้วยครับ ต้นอ้อยด้วยต้นอ้อย ใช่ ตัดเลย ตัดเลย ครับ โอเคนี่ค่ะให้คุณเชียนตัด หญ้าให้เราเนี่ยค่ะรอบขอบสระ เนี่ยค่ะ นั่นแหละขอบคุณครับเก่งมาก โอเคนี่ค่ะรอบขอบสระเราโล่งแล้วค่ะ ไม่มีหญ้าแล้วค่ะคุณเชียนตัดให้แล้วเรียบร้อย โอเคค่ะ นี่ค่ะไม่มีหญ้าแล้วค่ะ โล่งหมดเลยเก่งมาก ค่ะคุณเชียนตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้าให้เราไปนู่นแล้ว เดินไปนู่นแล้วค่ะ นี่ค่ะรอบขอบบ้านเรา เสร็จแล้ว นี่ค่ะน้อง แบงค์กำลังผสมปูน ทำขอบที่เราจะเดินขึ้นขับรถขึ้นมาค่ะ ค่ะ นี่น้องค่ะน้องแอมกำลัง ปูขอบ ห้องน้ำค่ะ เยี่ยมมากเลยสวยงามมากๆ โอเค ทีม วันนี้เรามี2ทีมค่ะทีมตัดหญ้า1ทีมปูกระเบื้อง นี่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูฝรั่งสิคะทำงานอยู่ที่ไหนเอ่ย คุณสามี พรวนดิน นู่นนะคะอยู่นู่นค่ะ ถางหญ้าพรวนดินตลอดเลยคนนี้ ขยันจริงๆขยันไม่หยุด นู่นนะคะอยู่ใต้ต้นฝรั่งค่ะ ฝรั่งถางหญ้าพรวนดินอยู่ใต้ต้นฝรั่งค่ะ <laughs> คุณฝรั่งขา สวัสดีครับ
สวัสดีครับโมนาโม
ถางหญ้าพรวนดินอยู่ ฝรั่งถางหญ้าพรวนดินอยู่ใต้ต้นฝรั่งใช่ไหมคะ
ครับ ต้นฝรั่ง
ไหนดูสิ
อยู่ฝรั่ง
โอ้ฝรั่งกำลังได้น่ารับประทานมากเลยค่ะ มีหลายลูกเนาะเยอะมาก
เยอะมาก
ค่ะ เยอะมากๆเลยเหนื่อยไหมคะวันนี้
วันนี้
ครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเก่งมากเห็นไหมตอบได้อะภาษาไทยเป๊ะอะ
ไม่ร้อน
อากาศดีค่ะวันนี้ไม่ร้อนค่ะใช่ วันนี้อากาศดีไม่ร้อนโอ้โห นั่งอยู่ใต้ต้นฝรั่งก็เก็บฝรั่งทานเลย เห็นไหมคะฝรั่งเราเยอะมากเลย
เออ
<laughs>
ภรรยาก็สวย
ขอบคุณครับ วันนี้ทีมทำงานบ้านของเราเสร็จวันนี้เนาะ
วันนี้เสร็จ
ใช่ค่ะเสร็จทุกอย่างเลยเก่งมากๆสวยด้วย สวยแบบของเรานะคะ
ครับ
โอเคสวยแบบเราชอบค่ะ โอเคค่ะ enjoy นะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
จุ๊บ
ที่ติดตามชมนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ YouTube มือใหม่หัดทำค่ะไม่เก่งค่ะแต่ชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ